สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่สามสิงหาคมสองห้าหกห้าครับผม วันนี้วันที่สามสิงหาคมครับผมเนาะจะมาวางสาวลาวคักๆให้ เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพงครับผม คำแพง อะไรลูก <laughs> สวัสดีจ้าก่อนเร็วๆ สวัสดีจ้าก่อนเร็ว เร็ว สวัสดีจ้าเร็วหนูชื่ออะไรนะบอกพ่อก่อนเร็ว หนูชื่ออะไรบอก เอฟ ซี ทางช่องก่อนเร็ว คำแพง หนูชื่ออะไรนะ หนูชื่อเด็กหญิง พิมพัฒสอนผ่องแผ้วใช่ไหม นี่ครับผมเนาะ นี่ครับน้องคำแพง น้ำยังไม่อาบเลยตื่นตอนเช้าเลยวันนี้เนี่ย นี่ครับ ก่อนไปทำงานให้ผมเนาะวันนี้ก่อนไปทำงานก็จะ มาถ่ายน้องคำแพงแล้วก็วางสาวลาวให้ เอฟ ซี ทางช่องก่อนครับผม วันนี้จะเดินทางไปที่ วัดปู่ยูอำเภอกู่แก้ว ครับผม ไปหลายที่ครับผมเนาะวัดปู่เก็บสองด้วย คำแพง นี่ครับผมเสียงดังคนหนึ่งคือเสียงดังแต่ว่า คุณนะ ไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่าง นี่จะกินนั่งเดียวคุณนะเพื่อนน่ะ เก่งหลายมาเร็วมาพ่อเร็วมามา เร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว มาให้พ่อจ๋าเร็วมาเร็วมา มาเร็ว เต้ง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  มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับเอา เอา เร็ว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  แลนมารับตาครับผมมาหาพ่อเร็ว มามา เร็ว เร็ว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  คุณนะครับผมคุณนะคุณนะคุณนะเก่งหลายคุณนะเอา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  รับตาแลนคนอีหยังว่า อัปปะ บอกหวย เอฟ ซี ทางช่องก่อนเร็ว เออครับผม คำแพง เร็ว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  มาเร็ว หาพ่อเร็ว เร็ว เร็ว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  คำแพงมาเร็ว มาเร็วๆหน่อยเร็ววิ่งเร็ว คำแพง คำแพง มาหาพ่อเร็วมาเร็ว เร็ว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  น้ำยังไม่อาบเลย ใช่ไหมคุณน่ะ นี่ครับผม เพนิ่งจังเลย เป็นอะไรเอา <laughs> ครับผมคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ รับตาแลนคนอีหยังว่า หลับตาวิ่งเลยนะคุณน่ะ นี่ครับผมเนาะ เอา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  เอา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  เอาเอา แพงจ๋า นี่ครับผมเนาะ น้องคำแพงครับผม นางเอกประจำช่องพหัส family ครับ ใช่ไหมลูกใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม หนูชื่ออะไรนะ คำแพง บอก เอฟ ซี ทางช่องก่อนเร็วหนูชื่อ เด็กหญิง เด็กหญิง พิมพัฒสอนพองแพ้วใช่ไหม ครับผม ได้เจ็ดเดือนกว่านะครับผมเนาะ ไปแล้วครับผมเข้าห้องแล้ว ไม่เข้าไป ออกมาเลย ไม่เข้าไปหรอกออกมาแล้ว พูดนะครับไปแล้วไปแล้วไปห้องนอนเพิ่นแล้ว เข้าห้องนอนคุณแล้วใช่ไหม มาหาพ่อจ๋าเร็ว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  คำแพง มาหาพ่อจ๋าเร็วมา มาเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็ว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  มามามา กับประมาณนี้ครับผมเนาะ กับบ้านไทย สาวลาวคักๆให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม วันจันทร์ก็ให้รูดหนึ่งกับศูนย์ครับผมเนาะก็ถือว่าเข้าหนึ่งครับผมแต่แต่แต่จับคู่ไม่เข้าครับ วันนี้ วิ่งรูดศูนย์แล้วก็สามครับผมเด่นศูนย์รองสามครับจับคู่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์ สามสามครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเด้อ เพิ่มอีกคู่หนึ่งครับผมเนาะเน้นให้อีกคู่หนึ่ง เพราะว่าวันนี้ผมว่า ศูนย์น่าจะมา ผมว่าวันนี้นะ นี่ครับผม เพิ่มศูนย์ศูนย์ให้อีก ครับผม เพิ่มศูนย์ศูนย์ให้อีกเลย เน้น เน้นหลักศูนย์ครับผมวันนี้ วันนี้น่าจะโชคดีมากเลยวันนี้นะเพราะว่า เลขไทยก็เข้าแล้วเก้าสี่ผมเนาะ วันนี้น่าจะเข้าอีกของสาวลาวคักๆถ้าใครวิ่งลูดสองตัวนี้นะ ได้ตังค์แน่นอนครับผมเพราะว่าส่วนมากนะครับ ผมจะวิ่งลูดสองตัวเลย ครับผม นี่ครับผมเด้อ คำแพงไปไหนแล้วเอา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  <coughs> ไปไหน นี่ครับผม จ้า นี่นะครับผม อือยังลูก ยัง ยังจ้า มาหายพอจ๋าแล้ว เข้าห้องครับผม เข้าไปเลย เข้าไปเลยเออ แม่อยู่ในห้องครับผมเพิ่งอาบน้ำแล้ว แม่น้องคำแพงอยู่ในห้องอยู่ไม่เป็นไรครับผม มาสรุปเด็กเล่าต่อครับผมเนาะนี่ครับผม วิ่งลูดเด่นศูนย์รองสามจับคู่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้าเน้นที่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแล้วก็ ศูนย์ศูนย์ครับผมตามนี้เลยครับผมเด้อ แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอเลยสำหรับคนที่ชอบสาวลาวคักๆครับผมเนาะเพราะว่า ซื้อเลขลาวครับผมเนาะ ไม่อั้นครับผมซื้อง่ายขายคล่อง ถูกแล้วโอนไวมากครับผม แคปหน้าจอครับผม กระสุดท่านี้ครับผมเนาะขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะ ร่ำรวยเงินทองครับผมคำแพง คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมคำแพง คำแพง คำแพง
แพงพ่อเรียกคน
แมวแมวนะมักเสียงแมวครับผมแมวแมว คนขยะคนอีหยังมันนะ
มักเล่นมักคนบัดซุอย่างแหละ
ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ